สวัสดีค่ะครูแอ๋วฟาร์มหอยเชอรี่สีทองขอนแก่นนะคะ วันนี้ครูแอ๋วจะพามาเก็บไข่หอยเชอรี่สีทองนะคะ จากที่น้องเขาขึ้นมาวางไข่ขอบบ่อนะคะ เราก็จะทำการมาเก็บนะคะ การเก็บไข่หอยเชอรี่สีทองนี้ก็จะเก็บหลังจากที่น้องเขาวางไข่แล้ว1วันนะคะ ถัดจากวันที่เขาวางไข่แล้วแอ๋วก็จะมาเก็บไข่เขานะคะ เก็บไข่เขาไปทำไม เก็บไข่เขาไปฟักขยายต่อนะคะ เพื่อเราจะได้มีลูกหอยเชอรี่สีทอง ไว้ขยายต่อเยอะๆนะคะ การที่ ลูกไข่หอยเชอรี่สีทองนี้จะฟักนะคะ ก็จะประมาณ 10-14 วันนะคะ หลังจากที่เริ่มจากการวางไข่แล้ว รอไข่ให้แห้ง1วัน จากนั้นเราก็เก็บใส่กระปุกไว้นะคะ 7-14 วันน้องเขาก็จะฟักออกมาจากรังนะคะ เราก็จะเอาไปใส่บ่ออนุบาลได้เลยนะคะ เรามาดูวิธีเก็บไข่หอยเชอรี่สีทองนะคะเราก็จะเอามือมันจะเป็นพลาสติกนะคะเราก็จะเอามือดันด้านหลังนะคะ แล้วเขาก็จะโผล่ขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ทำการจับนะคะ จับออกมาได้เลยนะคะ นี่ไง ก็จะได้ไข่น้องหอยเชอรี่สีทองแบบนี้นะคะ ไข่เขาจะเป็นสีชมพูนะคะ แต่ด้านในเขาก็จะ เป็นตัวอ่อนๆ ด้านนี้จะเป็นเปลือกทองเนื้อทองนะคะ น้องเขาฟักออกมาก็จะเป็นเปลือกทองเนื้อทองค่ะ ไข่จะเป็นสีชมพูสวยนะคะ นี่ เขาจะสลับกันซ่อนอยู่ข้างในนี้เยอะแยะเลยนะคะค่ะ
หลังจากที่เราเก็บไข่มาแล้วนะคะ เราก็จะนำไข่เขามาเรียงใส่กระปุกไว้นะคะ เรียงไปเรื่อยๆนะคะ เรียงใส่กระปุกไว้นะคะ ทำไมถึงเรียงใส่กระปุกไว้ เพราะว่าสำหรับที่ฟาร์มของเรานะคะครูแอ๋วก็จะเอาปิดฝาให้สนิทนะคะ เป็นการอบน้องเขาค่ะ อบไข่เพื่อเขาจะได้ไข่เขาจะได้ฟักทุกรังนะคะ ค่ะ ค่ะ เราก็เรียงน้องเขาเต็มกระปุกแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาเขาให้สนิทนะคะ ปิดฝากระปุกให้สนิทค่ะ เป็นการอบเขาให้ได้ 100% นะคะ อุณหภูมิอยู่ในกล่องก็จะทำให้น้องเขาฟักทุกรังนะคะ นี่ค่ะ ปิดฝากล่องให้สนิทเลยนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นน้องหอยเชอรี่สีทองเปลือกทองเนื้อทองนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวครูแอ๋วจะพาไปชมในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ครูแอ๋วด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ